คน พวกเราชื่นอกชื่นใจจนกระทั่งถึงวันนี้ คนประมาณ 2,500 คนเศษ เราต้องต่อโทรทัศน์วงจรปิดลงไปด้านล่าง ด้วยอุดมการณ์ของชมรมกัลยาณธรรมซึ่งทุกคน เสียสละเพื่อที่จะให้ธรรมะเป็นทางเพราะเราทราบดีว่า ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองสมบัติต่างๆจะมีค่าแค่ไหนหามาด้วยความลำบากยากเย็นแค่ไหน มันไม่ได้มีค่าเท่ากับลมหายใจหนึ่งเมื่อถึงวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะติดตัวเราไปก็คือคุณงามความดีและความดีที่สั่งสมอยู่ในดวงจิต พวกเรา ทำงานกันด้วยความเต็มใจแล้วก็เสียสละแล้วก็ได้เห็นกลุ่มศรัทธาญาติธรรมเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัคร เป็นจำนวนมากเมื่อวานนี้สภาพหอประชุมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะตอนที่เราติดต่อกับโรงเรียนเตรียมอุดมเมื่อ4 เดือนที่แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแต่ว่าพอดีท่านผู้อำนวยการคนใหม่มาท่านก็พยายามสร้างผลงาน ท่านก็รื้อหอประชุมสร้างก่ออิฐถือปูนอะไรกันเพราะฉะนั้นข้างล่างก็เห็นร่องรอยของความ ยังไม่เรียบร้อยด้านล่างเราก็ตั้งใจว่าจะเป็นที่สำหรับโทรทัศน์วงจรปิดมันก็เมื่อวานนี้มามันก็ดูไม่ได้เลยแล้วก็ห้องพักของหลวงปู่ซึ่งมันเคย เราภูมิใจห้องใหญ่มากแล้วก็มีแอร์มีโต๊ะเยอะแยะกลับมาเมื่อวานนี้เขาปูกระเบื้องไปได้3 แถว พวกเรา มาถึงตอนเช้าเราก็พยายามคิดว่าเราจะทำไงเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่พอดีเป็นวันหยุด เราแก้ปัญหาด้วยการมีนางฟ้าใจดี2 ท่านนะคะ ไปโลตัสไปซื้อม็อบซื้อผ้าเช็ดพื้นซื้อไม้กวาดกันมา ช่วงบ่ายเรานัดประชุมอาสาสมัครเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเป็นธรรมบริกรในงานวันนี้ มีผู้มีใจศรัทธามาช่วยชมรมมาประชุมพร้อมกันเราก็เชิญขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะถูห้องประชุม ซึ่งบานประตูก็ยังพับอยู่ข้างๆยังไม่ได้ปิด บนเวทีนี้ก็ลกลุงลังโต๊ะหมู่บูชาอยากย่ายจับ เด็กอายุน้อยที่สุดคือ5 ขวบมาช่วยกันเช็ด คนอายุมากที่สุดคือประมาณ70 ปีทุกคนมาช่วยกันรื้อปูพรม พวกเราไม่มีเวลาที่จะไปโทษใครแล้วก็ เรารู้ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องทำงานให้สำเร็จเพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ในที่สุดวันนี้ทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมื่อวานนี้ได้มา ใส่สูทกันมาบ้างหรือว่าใส่เสื้อเชิ้ตมาแล้วก็เหงื่อชุ่มไปทั้งตัวนะคะเราก็พยายามแก้ปัญหากันเขาไม่ให้เราใช้ห้องยิมเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตท่านไว้ก่อน เราก็ไปสั่งเต็นท์เพิ่มมากางเพราะว่า เราก็ตั้งใจไว้แล้วเพราะว่าตั้งแต่4 เดือนที่แล้วเราก็เตรียมทำซีดีทำหนังสือ คือดิฉันมีหน้าที่ใช้เงินที่ได้รับบริจาคมาจากศรัทธาของทุกท่าน หนังสือครั้งนี้แจกถึง9 เล่มมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พวกเราอยากจะทำให้รู้สึกว่า ทำให้เวอร์หรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเหตุปัจจัยและดิฉันสำนึกเสมอว่า นี่เป็นบารมีขององค์บรมครูหลวงปู่เมื่อท่านเมตตามาถึงตรงนี้ ทุกท่านได้รับธรรมทานแจกไปถึง9 เล่ม มีซีดีท่านละ6 แผ่นทุกอย่างมีทั้งหมด 3,000 ชุด เราเตรียมงานกันมาตั้งแต่วันที่เราจบงานครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ได้รับ อะไรกลับไปในวันนี้ขอให้ท่านภูมิใจว่านั่นคือศรัทธาจากที่ทุกท่าน ได้มอบให้กับชมรมกัลยาณธรรมนอกจากนี้เรายังบริจาคหนังสือซึ่งพิมพ์แต่ละครั้งจำนวนมากเนี่ย เข้าไปยังห้องสมุดของเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศ เพราะดิฉันเคยสัมผัสด้วยตัวเองว่าในจุดที่มืดที่สุดนั้นแสงสว่างแม้แค่นิดเดียวมันมีค่ามาก เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างนี้ทุกครั้งที่พิมพ์หนังสือใหม่ และครั้งนี้เราก็บริจาคไปตามเรือนจำแล้วก็ห้องสมุดมหาวิทยาลัยแล้วก็ถ้าหากมี สำนักสงฆ์หรือว่าสถานปฏิบัติธรรมอะไรขอมาเราก็จะบริจาคไปเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่สูงสุดที่จะช่วย ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ก็คือธรรมะของพระพุทธองค์ ดิฉันก็ขอขอบพระคุณ เจ้าภาพทุกท่านนะคะที่มีส่วนในการก่อกำเนิดที่งานวันนี้ได้สำเร็จรุ่ล่วงไป3 คนที่ดิฉันขออนุญาตกล่าวถึงก็คือคุณพี่ชัยสิทธิ์ คุณพี่ธนวรรณเอกสิทธิพงศ์ซึ่ง มีความเสียสละ เขายกบริษัททั้งบริษัทมาช่วยเราทุกครั้งนะคะ แล้วก็บ้านของเขาเคยเป็นคฤหาสน์ที่สวยงาม ดิฉันเคยไม่สบายใจเพราะว่าพิมพ์หนังสือออกมาอยู่ตึกแถวเป็นคลินิกทันตแพทย์ ไม่รู้จะเอาหนังสือไปเก็บที่ไหนจะไปฝากใคร ก็เหมือนกับ เทพเจ้าเบื้องบนท่านรู้ท่านก็เมตตาส่งสองคนนี้มา คฤหาสน์หลังใหญ่ในหมู่บ้านระดาวันของเขาตอนนี้ลองไปดูมันก็กลายเป็นเหมือนโกดังเวลาตอนเช้าพระมาบิณฑบาตก็จะถามโยมทำอะไรอารมณ์พิมพ์หรือเปล่ามันแต่เขาไม่เคยสนใจแล้วเขาต้องการที่จะทำประโยชน์ให้กับพวกเราและก็สังคมเพราะฉะนั้นดิฉัน ถือว่าเขาเป็นยิ่งกว่าญาติอีกท่านหนึ่งก็คือคุณพี่สมจิต ครองมงคลกุลขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดสำเพ็งและไม่เคยออกจากบ้านเพราะเธอต้องดูแล อากงอาม่าซึ่งอายุมากแล้ว แต่เธอขออนุญาตท่านว่าปีหนึ่งขอมางานชมรม แค่ครั้งเดียวคือถ้าชมรมจัดงานขอให้ได้ออกมาเพราะว่า เธอต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ซึ่งแก่เฒ่าเป็นเหมือนนางฟ้าซึ่ง มีความกตัญญูมากแล้วก็ยังมีใจกรุณาต่อพวกเราทุกคนนะคะ นอกจากนี้นะคะ การประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยที่พวกเราได้กระจายข่าวไปทำให้ชมรมเนี่ยจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยคนที่เคยมาแล้วก็จะไปชวนเพื่อนมาอีกก็ต้องขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็คนหนึ่งที่ขอกล่าวถึงคือพี่เฉลิมพันธ์สมัครพันธ์นะคะ ซึ่งเป็น webmaster ของเว็บไซต์กัลยาณธรรมซึ่งได้ทำงานนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ดิฉันได้เห็น องค์พระซึ่งสว่างไสวอยู่ในใจของเขาแล้วก็เห็นพัฒนาการทางจิตวิญญาณของเขาจากที่เขาได้เข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็ มุ่งมั่นที่จะให้ธรรมะเป็นทานร่วมกับพวกเรานะคะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ อาสาสมัครต่างๆเนี่ยนะคะดิฉันต้องขอบคุณก็ไม่มีที่ไหนที่เขาจะ ขอเชิญคนที่มาฟังธรรมเนี่ยมาเป็นบริกรให้กับพวกเราทุกคนพวกเราก็มากันด้วยใจนะคะก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ เราก็ทำงานกันแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาออกมาแตกต่างกันดิฉันก็จะได้เรียนรู้ทุกครั้งยิ่งทำงานไปเนี่ยพวกเราก็จะได้เห็นว่า ไอ้ที่เราคิดว่ามันสำคัญหรือว่ามันดีสำหรับเรามันยิ่งใหญ่สำหรับเราจริงๆมันเป็นแค่ เศษขี้เล็บมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยยังมีความดีอีกเยอะแยะที่เรายังไม่ได้ทำจากที่เคยมองดูคนอื่นว่าคนนั้นมีอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลับมามองดูตัวเองแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของปัญญาที่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะดิฉันก็ มีลูกสาว2 คน ลูกคนแรกอายุ5 ขวบเขาก็จะถามทุกวันว่า คุณแม่คะ ทางดับทุกข์มันคืออะไรคะ พระพุทธเจ้าทำไมต้องบวชคือดิฉันก็ได้เห็น หน่อเนื้อของพระพุทธเจริญเติบโตขึ้นในจิตใจของลูกสาวทั้งสองคนซึ่งอันนี้ก็คงเป็นอานิสงส์ ซึ่งขอให้ทุกท่านอนุโมทนาด้วยนะคะ สำหรับ ปัญหาความไม่เรียบร้อยต่างๆในการจัดงานในวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบอภัยด้วยเพราะว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็น ช่วงบ่ายนี้แล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยชัดแต่ว่าพอองค์หลวงปู่ขึ้นแสดงธรรมนี่ก็ทุกอย่างก็ราบรื่นเหมือนเดิมนะคะก็คงจะเป็นบารมีของท่านด้วยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับช่วยกรุณาปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านประธานชมรมพร้อมทีมงานอีกสักครั้งหนึ่งครับ ครับและในลำดับต่อไปครับก็ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่พิธีขอขมานะครับองค์ครูบาอาจารย์ซึ่งก็เป็นประเพณีของทางชมรมนะครับได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านานนะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ที่ทางชมรมกัลยาณธรรมนะครับได้รักษาไว้ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไรครับเป็นตัวแทนของ ชมรมได้ขึ้นมากล่าวนำขอขมาต่อองค์หลวงปู่พุทธอิสระแล้วก็ขอเชิญตัวแทนเชิญทางขอขมาครับคือคุณเศรษฐสิทธิ์กันทองแล้วก็คุณอัญชลินพงศ์วิทยาภานุครับ